ตอนนี้เราอยู่ในโลกของวันพีซคุณหยกรู้วันพีซดีแค่ไหนคุณ
เอ่อ รู้จักแค่ลูฟี่แล้วก็ เออแค่นั้นแหละ
ลูฟี่รู้จักแค่ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ทำอะไรได้
ใช่ฮะ ก็โอเอ่อลูกท้อสวรรค์ของเขา
ฮะ เฮ้ยไปดูฉากไหน ไปดูฉากโคตรไกลเลยชาบากอเมซอนลิลลี่ ร้านรับเติม Robux ระบบ วี ไอ พี เลทเจ็ดถ้าใครไม่สะดวกใช้ วี ไอ พี Server ก็มีระบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับ และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King สังกะสี Anime Fighter Simulator และที่สำคัญมี Toy Code ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพื่อความเกลือ และบริการเติมเพชร All Star ชินโดไลฟ์สำหรับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ รู้จักผลปีศาจใช่ไหมคุณ
ก็เคยได้ยินแต่ไม่รู้จัก
ใช่มันเป็นตัวละครบางตัวละครที่กินแล้วมีพลังแปลกๆ อย่างเช่นลูฟี่กินอะไรผลอะไรไป ผลยาง ตอนต่อมามีมีพลังเป็นเทพพระอาทิตย์เฉยเลย เดี๋ยวผมจะซื้อผลไม้ปีศาจให้คุณในราคาสองแสนห้าหมื่น
อ๋อ ฮะ
ใช่ มันเป็นเงินในเกมถึงจะแพงไปหน่อยก็เถอะ
เงินในเกม้
โอ เราได้ผลอะไรมาเนี่ย เราได้เห็ดมาคุณ
เฮ้ยอะไรเว้ยเฮ้ย
มีคุณคุณเราได้เห็ดมา กินเลยคุณ มันเป็นเห็ดคุณ เห็ด เห็ดนี่ผลอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ คุณกินไปเลย
อ๋อนี่ไง โอ้แซ่บหลายเด้อ แซ่บ
กลายเป็น โอ้โห มีกล้ามใหญ่มาก
เออเออ
นี่คุณ เอ้ย คุณไปไปเปรี้ยวใส่นางนี่สิ นั่นแหละเปรี้ยวเปรี้ยวใส่มัน เปรี้ยวใส่มัน ต่อยมันเลย ต่อยมันเลย
สวัสดีครับ เอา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 
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้คุณไปแบบไปซ่าผิดผิดตัวมันเลเวลสามสิบแต่คุณเลเวลหนึ่งคุณเห็นเลเวลอยู่ข้างบนไหม
เห็นเห็น
นั่นแหละคุณเลเวลหนึ่งคุณต้องไป
ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงเลเวลหนึ่ง
คุณต้องทำการแบบแข็งแกร่งไปฟาร์มให้แข็งแกร่งก่อนคุณ
ดิฉันเป็นสกอยอเมริกาค่ะ
<laughs> อ่าอ่าใช่ใช่คุณต้องมารับภารกิจที่ตัวนี้
ดีค่ะโอ้เขาสวยกว่าฉันอีกแล้วเนี่ยอ้อ
โอ้โหกรามใหญ่สุดไปเลย
ไม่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 
เบื่อพลังนี่ยังผมจะได้ไปซื้อพลังใหม่ให้คุณ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ผมผมรวยมากผมมีเงินเยอะมาก
เย็นมันไม่มีแบบใช้พลังเวทมงเวทมนต์เลยเหรอ
เวทมนต์เหรอโอ้มีนะคุณก็แบบผลน้ำแข็งผลไฟก็มีนะ
อ๋อน้ำแข็งน้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งเหรอชอบน้ำแข็งเหรอเดี๋ยวผมไปสุ่มแม่
เฮียจะตายอ้ออยา
อ่าผมได้เอ่อมะละกอบูด แล้วก็
มะละกอ
เอ่อทุเรียนทุเรียนกลมทรงกลม แล้วก็เห็ดอันที่เดิมแล้วก็หัวใจนี่ไงทุเรียน เผื่อคุณชอบ
อีแหวะทุยรสชาติแย่มาก เอ้าตัวจริงฉันชอบทุเรียนนะ หนาม หนามมิสไซล์ฮะ คืออะไร
เอาเมาส์ไปเล็งอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงสองตัวตายเลยคุณ
นี่นี่นี่พลังอสูรริมพิษ
อุ้ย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 แรงแรงรับภารกิจยังคุณรับภารกิจยัง
นี่ ตกใจอีกแล้ว
เอาเลยคุณสังหารมันเออกันนะคุณเฮ้ย
พลังอสูรริมเพชร นี่ โอ้ยโอ้ย
โบโบวะโอ้โอ้โบโบโอ้โอ้โอ้
อ้าว นี่ไอ้เวนเออ
นี่รับภารกิจตรงเวลยี่สิบครับ เนี่ยบนเนี่ยมันอยู่บนเนี่ย
อุ้ยหล่ออ่ะ ไม่อยากตีเลยอ่ะ อ้าว เออ You are so mean เธอมันใจร้าย You are black heart
คุณไปคุณไปตีมันทีนึงแล้วก็ลากมาให้ผมก็ได้
โอ้โห
อย่าว่าต่อยมันทีเดียวนะคุณแล้วก็หนีมันมา
พี่คะ อะไรครับ นี่เดา
ไม่ทันไม่ทัน
นี่มัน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 โกงเกินไปไหมอ่ะมันมันเดินเร็วอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ก็คุณได้อัพค่าความอึดไหมค่าอันนั้นอะพลังป้องกันอะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้อัพเลย
โอ้โหคุณก็แบบบางกระดาษเลย
ว้าย อุ้ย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 
อ้าวทำไมเรา
อย่าอย่า
กดคิวกดคิวพุ่งคุณคุณกดคิวเออเอออย่างนั้นแหละ
ปาก ปากแรงขนาดนั้นอ๋อ ถือกล้วยหน่อยได้ไหม ดูก็ไม่ได้หรออู้ใจดำจังเลยนะเธอน่ะ
<laughs> ตัวสลายเลย นี่คือที่รับเวลสามสิบเราต้องสู้กับนางนี่นางที่มันฆ่าคุณตอนแรกเลยคุณล้างแค้น
มีแบบไอ้นี่ปะ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะที่ว่าใช้แล้วมันจะมีดาบดาบที่ไหนไม่รู้พันเล่มอะแบบขึ้นมาจากพื้นอะ
ฮะตัวอะไรวะน่ะในวันพีซมีเหรอมันคือตัวอะไรวะคุณคุณไปจำตัวนั้นมาจากไหนอะ
มันชื่อยูโตะจากเรื่อง High School ดี เอ็กซ์ ดี
บอกว่ามันไม่ไม่มีทางที่จะมาอยู่ในวันพีซได้แต่ผมมีมังกรนะคุณผมมีมังกร
เออ อะไรอะ เออ อุ้ยอลังการ
มังกร รู้จักไหมมังกรมังกรคืออะไรมังกรของใครมังกรชื่ออะไร
อีก๋อย มังกร มังกร
ไคโดไงคุณไคโด อ๋อห้าสิบแล้วเหรอแปะ let's go
ขึ้นไงอ่ะ
กระโดดขึ้นมาเลยคุณ กระโดดกระโดดสิคุณกระโดด
เอา เอา ไม่อย่า
โคตรอนาถเลยจมน้ำตาย อ่าเดี๋ยวผมถอยเรือให้
ทุเรศที่สุด
ติด หาที่นั่งด้วยครับหาที่นั่งด้วย
นั่งไงอ่ะ
เอาลองเดินไปมั่วๆลองเดินไปรอบๆเรือมันจะมันนั่งให้
เอาอีกแล้ว
<laughs> ตายตายตาย
อ้าวไม่รอด
อ๋อ <laughs> เดินเดินเดินดีๆเออเห็นไหมมัน
ไหนนั่ง อ๋อเนี่ย
อ่าเกาะต่อไปอยู่ด้านซ้ายมืออ๋อ โอเค เอาละถึงแล้วเอนี่คนมา save มา save ไว้ก่อน พ่อหนุ่มอ่าชุดนี้แล้วก็มีสีชมพูอยู่บนหัวนี่คือ save เวลาตายเราก็จะเกิดตรงเกาะนี่แหละ
เดี๋ยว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 เก่งมานึง
อืม
ดาบข้างหลังอ่ะแล้วมันเป็นมันเป็นขนมันเป็นปีกใช่ไหมมันเหมือนแบบเก่งเป็นไก่เลยอ่ะแบบมีหงอนไก่อะไรเงี้ย
โมเดโต้ไม่มีวันเป็นไก่
เออเหมือนไก่จริงไอ้
อ่าคุณโยกผมมีความจริงจะบอกเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่คุณเริ่มเล่นเกมเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยผมอัดหมดเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออจริงไม่โม้ช่องอะไรนะช่องอะไรนะคุณช่องอะไรนะโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยเล่นเล่นกับผมมาเนี่ย
อาเทนาโฮลี่ครับ
อ๋อทำอะไรครับช่องทำอะไรบ้างเนี่ย
แคทเกมฮะ
อ๋อแค่เกมเกมอะไรบ้างครับ
Identity V
โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากไปติดตามก็ไปติดตามได้นะครับนะส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มาเล่นแบบสอนผู้เล่นใหม่นะครับนะนี่นี่โอ้โหผู้เล่นใหม่แบบผู้เล่นใหม่จ๋าเลย ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายจ้ะ